เลี้ยงลูกแบบเพื่อนกับเลี้ยงลูกแบบลูก เลี้ยงแบบไหนดีนะ คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ มีแนวคิดในการเลี้ยงลูกแบบเพื่อนนะคะ คุยกันได้ทุกเรื่อง เชื่อว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ เรากับลูกเนี่ยค่ะมีความสนิทสนมกัน เขาจะกล้าปรึกษาปัญหาพ่อแม่ทุกเรื่อง และเชื่อว่ามันจะเป็นการลดปัญหาเมื่อลูกของเรานั้นโตขึ้น แต่ มีการวิจัยมาว่า พ่อแม่อาจเข้าใจผิดกับการเลี้ยงลูกแบบนี้ค่ะ เรื่องสำคัญบางเรื่องที่ขาดหายไป นั่นก็คือความล้มเหลวเรื่องบทบาทหรืออำนาจของพ่อแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นเพื่อนเล่นกับลูกได้ แต่ต้องไม่ใช่เพื่อนกับลูกนะคะ บทบาทความเป็นพ่อแม่จะต้องไม่ลดลง จะต้องไม่ลดอำนาจของตัวเองลงค่ะ